สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาชุดไทยสวยๆชุดนี้นะคะเลือกใช้เป็นผ้าตัดชุดผ้าไทยนะคะลายขอคุณลูกค้าคะเสื้อนะคะที่เป็นผ้าพื้นตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินีค่ะเป็นงานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอค่ะแล้วนะคะสำหรับนะคะผ้านะคะที่นำมาตัดเป็นผ้าถุงคุณลูกค้าคะเลือกใช้นะคะจะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่อง3ตะกอลายขอนะถ้าเป็นผ้าตัดชุดนะคะราคาค่าผ้า 1,180 บาทราคาค่าผ้า 1,180 บาทค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษคุณลูกค้าสั่งตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงคุณลูกค้าขาราคาชุดนี้ 2,500 บาท 2,500 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะนุ่มตัดนะคะในรูปแบบของทรงคอจีนนะคะแบบป้ายแบบนี้คุณลูกค้าคะคอจีนนะคะกระดุมห่วงแล้วก็แบบป้ายแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะความยาวแขนตัดเป็นแขนสั้นความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะผ้าถุงนะคะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้คุณลูกค้าขาลุกนั่งสะดวกแล้วก็เดินสบายด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะสนใจติดต่อสั่งตัดแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะในรูปแบบของตรงที่เป็นผ้าถุงถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ลายอื่นนอกเหนือจากลายขอมีลายอะไรบ้างคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะเรามีลายดอกพิกุลเรามีลายดอกพิกุลให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมเนาะถ้าตัดเป็นผ้าถุงลายดอกพิกุลนะคะก็สามารถสวมใส่กับเสื้อตัวนี้ได้เช่นเดียวกันหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะเป็นนะคะผ้าไทยสวยๆค่ะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วสวยคลาสสิกมากๆซึ่งคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะผ้าไทยลายลิซ่าผ้าไทยลายลิซ่าผืนนี้ก็สามารถนำมาตัดเป็นผ้าถุงแล้ว mix and match ใส่กับเสื้อตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะชุดไทยสีฟ้าราชินีชุดไทยสีฟ้าราชินีวันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเดือนต้นทรงไทยจิตรลดาหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากตัดนะคะในรูปแบบของแขนสั้นนะคะในรูปแบบของทรงรูปแบบคอต่างๆอยากตัดเป็นคอกลมคอปาดคออะไรใดๆคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยจะเป็นกระดุมหน้าหรือว่าจะเป็นกระดุมเฉียงแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถบอกได้ค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะเรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดกันค่ะลายลิซ่าค่ะลายขอค่ะ ลายผ้าฝ้ายสไลด์ลายดอกแก้วค่ะ ลายดอกพิกุลค่ะคุณลูกค้าชอบลายไหนคุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจ